สายกาวจะเป็น บวกครับ จะไม่เหมือนกันเชื่อมลวดทูบ คือประกอบหัวเชื่อมอาร์กอนตัวนี้เป็นหัวรีโมท ตัวนี้จะเป็นสายอาร์กอนถังกับแก๊สอาร์กอน ต่อเข้ากับเกตัวนู้นครับ
เนี่ย
ตัวนี้เป็นถังออกซิเจนครับออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับ
อ๋อ โอเค
ตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายนะครับ นี่ครับเวลาเชื่อมนะครับ เราต้องปรับเกจลมอยู่ที่ประมาณ 15 นะครับ จะไม่ให้เกินนะครับ ถ้าแรงเกินไปเนื้องานชิ้นงานมันจะเละนะครับ แรงดันอาร์กอนมันจะเยอะ
ประมาณ15นะครับผม
ครับผมจะไม่เกิน 15 นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวควบคุม control ของรถ ของวิ่งอัตราวิ่งนะครับ จะไม่เกิน 15
ตอนแรกประกอบสลิปในก่อน สลิปในครับ
ขนาดมันต่างกันมัน
ต่างครับจะมีบอกตัวนี้ครับ 2.4 ครับ นี่สลิปนอกสลิปนอกก็ต้องใช้ 2.4 เหมือนกันครับ ประกอบ
ตัวนี้เข้าก่อนนะครับผม
ครับ แล้วสลิปในใส่
ใส่ตรงก้นมันใช่ไหมครับขอดูหน่อยโอเคครับ
แล้วจะหัวอุดมันครับ
หัวอุด เฮ้ยมันมีสองหัวอุด
อันนี้ใช้กับคางสเตนยาวครับ ของยาวยาวสั้นเรามี ตัวยาว เหล็กกันความร้อน เดี๋ยว
นี่คือจากที่ฝนให้แหลมตะกี้ใช่ไหมครับแล้วก็มาใส่ส่วนนี้
นี่เขาเรียกถ้วยเซรามิกเบอร์ 8แล้วแต่ช่างเขาจะใช้ครับ ถ้าหัวเล็กก็ใช้สำหรับงานเล็กๆตอนนี้เราจะเชื่อมท่อเราใช้หัวเบอร์ 8
คุณสมบัติมันคืออะไรครับไอตัวนี้
ตัวนี้มันจะคุมอาร์กอนครับอยู่
คูมาคอน
ได้เยอะ ครับ
นี่ครับตัวนี้คูมาคอนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคเป็นเซรามิกนะครับผม
แต่ถ้าเราใช้เส้นแบบเต็มก็จะใช้หัวยาวแต่ถ้าเราใช้ไปเรื่อยๆก็มันจะเริ่มสั้นเริ่มสั้น ใช้หัวนี้เอา ไว้สำหรับเชื่อมที่แคบครับ
อืม ถึงไหม
ที่ติ๊กได้ ประมาณ2 มิลครับ จากถ้วยมาหาปลายคางสเตนประมาณ2 มิล
ครับผม
แรงดันลมอยู่ที่ประมาณ
นี่แก๊สอันนี้
แก๊สทางขวาใช่ไหม
แก๊สอันนี้
ตัวหลอมละลายน่าจะทางซ้ายใช่ไหม
แก๊สทางขวา ครับนี่เราปรับ ถ้าเราปรับเยอะอาร์กอนก็จะค้างเยอะกว่าที่มันจะดับ มันคือว่าเอาไว้เชื่อมสำหรับสแตนเลสเวลาร้อนๆน่ะ
ได้ ได้แค่เหล็ก คาร์บอน
ให้มันดับเวลาเราปล่อยมือนะครับให้มันค้างไว้ไม่ให้มันชิ้นงานมันร้อนเกินไป ชิ้นงานมันจะขาวสะอาด
อืม
การปรับแก๊สมีส่วนเหมือนกันครับ
อ๋อถ้าปรับแก๊สเยอะนี่คือชิ้นงานจะสะอาด
สะอาดครับ
ถ้าน้อยอะครับ
ถ้าน้อยชิ้นงานจะดำครับ
เหมาะกับงานแบบไหนครับ
เหมาะกับงานรั้วสแตนเลสงานรางสแตนเลสน้ำเนี่ยครับทั่วไปอันนี้คือว่าตรงนี้ไม่ต้องปรับก็ได้ แต่ถ้างานสแตนเลสหรือว่าท่อแรงดันสูงนี่ต้องใช้ตัวนี้เยอะครับมันจะมีผลต่อท่อครับ
ใช่ไหมครับ
อุณหภูมิของท่อด้วยครับ ตัวนี้จะมีรูปเป็นที่หัวก้อนใช่ไหมครับเราปรับหัวก้อน
ครับผม
ถ้าปรับไฟฟ้าเราก็เลือกไปทางโน้น เปิดแก๊สแรงมากไปก็ไม่ดีครับ ประมาณ 10-15 เลยนะครับ
ที่แนะนำ10กับ15ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ที่สภาพอากาศด้วยครับแต่ถ้าลมเยอะเราต้องล้อมผ้าครับ
อืม
เพราะอันนี้เป็นตัวไล่ ออกซิเจน อันนี้รถเชื่อมของมันครับ
อ๋อรวบเชื่อม
รถเชื่อมสแตนเลส
มันจะต่างกันกับตู้เชื่อม
อันนี้ตัด
มันจะมีคาร์ดบอกครับ
ธรรมดาใช่ไหม คาร์ดบอกตรงไหนครับ
คาร์ดแล้วแต่ว่าไอทาง B&Q โรงงานเขาให้ใช้คาร์ดของอะไร ตอนนี้เราใช้คาร์ดของ
ผมขอซูมนะ
ประมาณ 308L ครับ ER 308L
ต้องควงด้วยนะ
อ๋อต้องวิ่งเนื้องานเนาะ
ไปเรียนมาหัดควงกับขวดเหล้าอยู่บนอาทิตย์2 อาทิตย์
นี่ครับ ต้องใช้ความชำนาญนะครับผม
อันนี้ต้องชำนาญครับ ทั่วไปก็แท็กได้อย่างเดียวแท็กยังติดเลยผมว่า
ไฟมันก็เนียนอยู่เนี่ย
ลูกนี้ย่อยเยอะ ลูกย่อยมันเยอะแต่หลักๆเชื่อมอย่างเดียว เดี๋ยวหาว่าช่างเชื่อมลีลาไง
ครับ
บันไดที่บ้านเรามี
นี่ครับ
บันไดสูงอยู่นู่น
ข้อควรระวังในการใช้คือมีอะไรบ้างครับผม
วันนี้ได้ใช้ไหม
จริงต้องใส่หน้ากากใส่ถุงมืออุปกรณ์ safety ให้ครบครับ
ครับผม
กำลังขึ้นเลย
ลวดเหล็กผมเนี่ยไม่มี
แล้วก็ปรับอัตโนมัติเนาะ
ไม่เห็นเลยบ้าน
ไม่มีอ่ะ
ตัวนี้ถ้า
กล่องสีเขียวนะ
ตัวนี้กำลังจะกลับมาเชื่อมเป็นระบบ
ตัวนี้เป็นตู้มิกนะครับ
ครับผม
ตู้ติ๊กนะครับ
อันนี้เปลี่ยนเป็นระบบ
เชื่อมทูบครับ
การ เชื่อมธูปนะครับเชื่อมแบบปกติทั่วไปใช่ไหมครับ
ครับ
มาลองกันเลยครับว่าปกติปรับประมาณไหนครับ ถ้า
120ครับ
ถ้าเชื่อมปกตินะครับ
ครับ
120 นะครับผม
ตามขนาดของลวดครับนี่ลวด 2.6
ลวด 2.6 นะครับ ช่างผู้ชำนาญการของเราเลย
ถ้ารีวิวต้องเอาลวด3
เลยนะครับผม
ต้องแฟนก่อนนะ ขี้มันจะขึ้น
แปลงด้วยไม่ใช่เหรอ